แบบมาเลแบบนี้ได้ไหมครับ เนี่ยทหารไทยทหารมาเลเขาอยู่กันอย่างเงี้ยเนี่ยกระท่อมเออเขาทำฐานติดกันครับเออฐานติดกันเลยไปมาหาสู่กันเป็นมิตรเป็นสหายกันเลย นั่งเล่นหมากรุกด้วยกันปิ้งปลาปิ้งเนื้อกินด้วยกันเนี่ยไม่มีรั้วลวดหนามไม่มีอะไรเลยนะครับ ในขณะที่ฝั่งเขมรนี่โอ้นะฝั่งเขมรเนี่ยทั้งพรมแดนตามธรรมชาติเทือกเขาบรรทัดขวางไว้ เทือกเขาขวางไว้แล้วครับมีจุดนัดพบแม่งเอามาเผาทิ้งไง ศาลามิตรภาพตีมุกไงเออใช่ไหมแม่งเอามาเผาทิ้งเนี่ย เออแล้วแล้วสายสัมพันธ์ไทยเขมรจะไปยังไงครับ ผมว่าไปไม่รอดนะครับ สายสัมพันธ์ไทยเขมรเนี่ยเออปากว่าตาขยิบครับนะผมเลยเกลียดเขมรครับ เออเขมรไปศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆนะนะเอาดีๆนะเออไอ้ผู้นำเขมรเนี่ยเออเอาเอาตะกี้เนี่ยทำไมไทยกับมาเลรัฐบาลไทยรัฐบาลมาเลเนี่ย มีปมประเด็นความขัดแย้งเหมือนกันนะครับ เอ่อถ้าจะเอาความขัดแย้งในอดีตการเนี่ยเอามาเอามาสร้างความโกรธเกลียดกันเนี่ยมาเลเซียกับไทยก็มีเรื่องเยอะนะครับ เรื่องพรมแดนอ่ะตั้งแต่สมัยโบราณอังกฤษอ่ะใช่ไหมเออเรื่องชายแดนอ่ะตั้งแต่อังกฤษอ่ะบางส่วนเป็นของมาเลเป็นของมาลายูเออแต่อังกฤษปักปันมาแล้วก็จบเออสมัยนี้ก็มี บี อาร์ เอ็น เอ่อที่เขามาเคลื่อนไหวเรื่องชายแดนนะครับเรื่องพรมแดนก็ไม่ว่ากันเออนะก็รออดทนรอรอให้ประชาชนเข้าใจให้ประชาชนยอมรับอันนั้นก็ไม่ว่ากันฝ่ายความมั่นคงไทยก็ทำหน้าที่ไปเอ่อทำความเข้าใจกับแนวร่วมขบวนการต่อไปนะมันก็ก่อการมาตั้งหกสิบปีแล้วล่ะ บี อาร์ เอ็น ก็ไม่สำเร็จเอ่อในขณะเดียวกัน บี อาร์ เอ็น ก่อการไม่สำเร็จเราเองก็ ก็แบบเราเองก็แบบทำงานไม่สำเร็จเหมือนกันขบวนการก็ยังอยู่ใช่ไหมเออไม่เป็นไรก็สู้กันไปเออสู้กันไปครับใครจะเออยาวๆไป เออถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าถึงก็ก็ยาวๆกันไปไม่ว่ากัน เอออ่ะไทยกับมาเลเซียไม่มีปัญหาครับพี่น้องประชาชนไทยมาเลเซียไม่ได้สร้างกระแสความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นเลยอยู่กันรักกันครับนะอยู่กันรักกันไปมาหาสู่กัน เออเอาทุกท่านครับเอ่อผมขอส่งมิตรภาพจาก เอฟ ซี หลวงมาไกลนะครับไปถึงประเทศมาเลเซีย ไปถึงทหารมาเลเซียท่านครับกดหัวใจเป็นกำลังใจกับทหารมาเลเซียและทหารไทยด้วยเขาอยู่กันแบบมิตรภาพจริงๆผมยกตัวอย่างแค่ฐานเดียวนะเออในในในแล้วเขาตกลงกันอย่างนี้ไทยมาเลตกลงกันอย่างนี้ ถ้าเราจะตั้งฐานเราต้องไปเอามาเลเซียมาตั้งด้วยมาตั้งคู่กัน <coughs> มีประมาณทั้งหมด น่าน่าจะประมาณแปดฐานนะแปดฐานนะที่ที่ตั้งอ่ะตามตามแนวเขตเนี่ยหลักเนี่ยหลักหนึ่งหลักสองหลักสามอะไรอย่างเงี้ยเอ่อถ้าเราจะตั้งเขาก็ต้องตั้งเออเราไม่ไปแอบตั้งนะไม่เหมือนเขมรนะครับ เออเขมรนี่แม่งอะไรก็ไม่รู้ครับลวดหนามแม่งก็แอบตัดเสาธงแม่งก็แอบโค่นเออแต่ถ้าตรงไหนไม่มันทับซ้อนเนี่ยไทยกับมาเลเคยมีพื้นที่ทับซ้อนนะก็เจรจากันเอาตรงนี้มีวัดไทยนะมาเลเออเราเราขอเป็นของไทยได้ไหม เออใช่ไหมมาเลเซียก็บอกได้ แต่มาเลเซียขอได้ไหมไอ้ตรงนี้มีมุสลิมนะอ่าก็แลกกัน ก็แลกกันก็จบ ประชาชนก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรกัน แต่เขมรแม่งกวนตีนครับ เออเขมรนี่ไม่ได้เลยนะครับ เออขนาดเกาะกูดเป็นของเราแม่งก็ไม่ยอมอะครับ เออสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสระบุชัดเจนว่าเกาะกูดนั้นเป็นของเราได้มาโดยการเราแพ้สงคราม เราแพ้สงครามเออสยามฝรั่งเศส เราเสียเงินเอ่อตั้งเท่าไหร่ เราเสียเงินให้กับเท่าไหร่หกล้านฟรังใช่ไหมเราเสียเงินให้กับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสยกคืนให้เรา เออเราแลกมาด้วยชีวิตทหารครับ ด้วยเงินของของท้องพระคลังนะครับ เกาะกูดไม่ได้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ เราเสียทหารไปหลายร้อยคน และเราเสียเงินเงินตานกอ่ะเงินถุงแดงอ่ะเหรียญทองของของอ่าล้นเกล้ารัชกาลที่สามทรงสะสมไว้ เออเป็นเงินพระทังพระคลังข้างที่ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามครับ ที่เก็บสะสมไว้ พอมาถึงช่วงรัชกาลที่ห้าเราแพ้เราแพ้ฝรั่งเศส ก็ขนเงินจากคลังจนเกลี้ยงอ่ะ จนหมดเลยนะครับ พี่น้องประชาชนครับ ขนเงินออกจากท้องพระคลังจนหมดอ่ะเออเสร็จแล้วไม่พอครับ ต้องขอเรี่ยไรจากพระบรมวงศานุวงศ์ สมเด็จเจ้าพระยาท่านนั้นก็บริจาคท่านนู้นท่านนี้ท่านนั้นก็บริจาคช่วยกัน พี่น้องประชาชนชาวสยามก็บริจาคช่วยกัน เอาไปให้ไอ้ฝรั่งเศสเฮงซวยเนี่ย พี่หลวงมาไกลถึงบอกว่ากูนี่เกลียดฝรั่งเศสเป็นเป็นเข้าไส้เข้ากระดูกเลยนะครับ เออเจอฝรั่งเศสเดินมาหาเนี่ย ถ้าผมถามว่า where you come from นี่แม่งบอกฟรองเมื่อไหร่เนี่ยกูไม่อยากคุยกับมึงกูเกลียดฝรั่งเศสเป็นที่สุดเลย ในสากลโลกเนี่ยนะครับ ในสากลโลกเนี่ยไอ้เขมรผมยังไม่เกลียดเท่าไหร่ ผมถือว่าเขมรมันโง่เขมรมันโง่โดนเป่าหูเป่าหัวแป๊บเดียวแม่งก็แม่งก็เคลิ้มไปแล้วสันดานทาสของเขมรน่ะมันไม่ฉลาด เออแต่ฝรั่งเศสมันเจริญกว่าเรา มันฉลาดกว่าเรา แต่ฝรั่งเศสใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆกลั่นแกล้งรังแกพวกเรา เออตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราเสียพระวิหารก็สันดานไอ้ฝรั่งเศสนี่แหละครับ เออสันดานไอ้ฝรั่งเศสนี่แหละ เอาสนธิสัญญาเอาแนวเอาบันทึกเอ่อการบันทึกการสั่งการบันทึกการประชุมที่ปราสาทพระวิหาร เอาไปให้เขมรอ้างอิงในการสู้คดีที่ศาลกรุงเฮก หาว่าตรงนั้นเป็นฐานบัญชาการของของอ่าสำนักงานของของฝรั่งเศส เออแล้วก็ฝ่ายไทยก็ไม่เห็นได้โต้แย้งอะไร เราจึงอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่นู้น ไอ้เหี้ยแล้วต่อมาอีกไม่นานครับ เมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ย แม่งเสือกเอาเอาสนธิสัญญาฉบับใหม่ขึ้นมา สยามฝรั่งเศส สัญญามันมันไม่ใช่สัญเป็นสัญญาสยามอินโดจีน สัญญาสยามอินโดจีน ว่าด้วยการปักปันแนวชายแดน ด้วยสันปันน้ำไอ้สัตว์เอ้ยกูแค้นมึง เออตอนขึ้นศาลมึงบอกว่ามึงบอกว่าเอานี่เป็นสำนักงานจึงเป็นของเขมรเออแต่พอผ่านไปปุ๊บมึงได้พระวิหารไปปั๊บมึงบอกว่าเอาสันปันน้ำถ้าเอาสันปันน้ำนะเขมรอยู่นู่นเขมรอยู่นู่น เออพระวิหารแม่งอยู่ชิดหน้าผาครับแน่นอนในหน้าผาก็สันปันน้ำไงเออล้านเปอร์เซ็นต์เป็นของไทยนี่ดีนะประเทศไทยก็ฉลาดครับไหวตัวทันครับถอนตัวออกจากภาคีศาลโลก เออแล้วเราก็ส่งอะไรนะเราก็อ้างว่าเราขอสงวนสิทธิ์เออเราขอสงวนสิทธิ์เราไม่ยอมรับในอำนาจศาลโลกขอสงวนสิทธิ์จึงถอนตัวออกมาเอาดิเหม็นมึงเปิดฉากรบมาเลยอ่ากูท้ามึงเลยเขมรเออมึงเปิดฉากทำสงครามมาเลยคราวนี้นะคราวนี้นะเออกูจะเอาเกาะกูดคืนทั้งหมดเอาเกาะกงคืนด้วยพระวิหารกูก็จะเอาคืนด้วยนะกูจะเอาแผนที่นี่แหละมากาง หลักหลักเขตแดนหลักที่เท่าไหร่หลักที่เจ็ดสิบสามมึงโกงเออมึงโกงนะเว้ยหลักเขตแดนหลักที่สิบสามอ่ะเออมึงขยับไปมึงขยับออกไปได้มึงขยับลึกไปในพรมแดนตั้งเท่าไหร่อ่ะเออจริงๆอ่ะถ้าเอาหลักเขตหลักที่เจ็ดสิบสามมาปักไว้ที่เดิมนะเกาะกงเป็นของไทยครับ เออวัดยังไงก็เป็นของไทยครับเออแต่ทีเนี้ยแม่งด้วยความจันไรของฝรั่งเศสแล้วก็เขมรครับ เออตอนนั้นเนี่ยสยามประเทศเราเพียงพล้ำอ่อนอ่อนกำลังลงก็ถอยกองกำลังออกไปหมดนู่นนี่นั่น อืมเห็นไหมท่านท่าน วันไหนพวกท่านนะพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าท่านได้ผ่านไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรู้จักใช่ไหม ถ้าพวกท่านนะผ่านไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ ท่านอธิษฐานจิต อุทิศบุญกุศลส่วนกุศลทั้งหมดทั้งมวล ให้เหล่าทหารราชนาวีไทยนะ ที่ยืนอยู่อะที่ยืนอยู่อนุสาวรีย์ชัยนะ นะอุทิศ อธิษฐานเลยนะขอให้วีรชนบรรพชนของไทยที่ปกป้องคุ้มบ้านคุ้มเมืองเรามานะขอให้สู่ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวงสวรรค์จงเป็นสุขเป็นสุขนะอธิษฐานนะท่านนะ เออทหารไทยกองทัพเรือไทยเนี่ย รู้ว่าอ่อนแอรู้ว่าเพียงพล้ำรู้ว่าสู้ฝรั่งเศสไม่ได้ครับ เอาเรือรบนี่ตะเลงตะเลงตะเลงออกไปสามลำครับฝรั่งเศสยิงร่วงเลยเออยิงร่วงครับมีอยู่ลำหนึ่ง เอ่อตายยกลำเรือเลย พวกท่านไปเปิดฟังนะเพลงเพลงดอกประดู่ของกองทัพเรือ นะแม่นายพลเรือเลยนะครับมันยิงเรือธงเขาเรียกว่าเรือธงเรือบัญชาการ มันเห็นเรือธงเรามันเล็งปืนใหญ่ใส่ครับท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือสมัยนั้นท่านผู้บัญชาการเรือตายในขณะปฏิบัติการครับกระสุนปืนของเรือเรือฝรั่งเศสยิงมาเข้าเข้าในไอ้ไอ้เขาเรียกว่าคาบิน ห้องบัญชาการเลยเออระเบิดตุ้มตายยกคณะเลย เออเรือก็จมลูกน้องก็ตายพร้อมท่านหมดเลยนะว่ากันว่าเสียเสียไปประมาณร้อยกว่าชีวิตนะครับคราวเดียวเลย เรือหนึ่งลำแล้วก็ <coughs> ทหารของเราอีกนะครับนะอืมแล้วทำไมไทยไม่เอาหลักหมุดเจ็ดสามไปปักที่เดิมครับมันหาไม่เจอเอ่อหลักหมุดก็เอาครับเอ่อแนวเขตสันปันน้ำก็เอานะครับเอาหมดแหละสำหรับผมนะอืม อยู่เป็นมิตรเป็นสหายไม่ได้หรือยังไง เอออยู่มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีต่อกันนี่ไม่ได้หรือยังไง ต้องอยู่กันแบบแบบคือเขมรมันก็รู้ว่ามันสู้ไทยไม่ได้หรอกถ้าจะสู้กันจริงๆอ่ะ เออแต่มันกวนตีนไงยุแยงตะแคงรั่วยุยุยงปลุกปั่นนู่นนี่นั่นไงนี่คือสันดานเขมรครับ เออพอสู้เราไม่ได้ปุ๊บแม่งก็แลเออแหกปากร้องแลกแหกกระเชอนะ เมื่อสมัยปีห้าสี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับลบไปลบมาครับแม่งเที่ยวไปบอกอาเซียนให้มาช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยแล้วก็ไปบอกจีนไปบอกรัสเซียไปบอก ยู เอ็น อ่าผู้แทนของมันประจำ ยู เอ็น โอ้ยแถลงการยกใหญ่กล่าวหาประเทศไทยโจมตี เออแต่แท้ที่จริงมึงไม่พูดความจริงสักครั้งเลยเขมรเนี่ยนะครับ เขมรไม่เคยพูดความจริงอะไรสักครั้งเลย เออพูดแต่เรื่องเท็จๆเออผมยืนยันนะว่าว่าปีห้าสี่เนี่ย เอ่อจ่าจ่าทหารพรานท่านหนึ่งผมกราบขออภัยผมลืมชื่อท่าน เอ่อท่านเป็นผู้บังคับกองร้อยท่านก็พาลูกน้องไปเจรจากับทหารเขมรเฮ้ยทหารเขมรแกมาขุดหลุมขุดเบิมตรงนี้ไม่ได้นะ เอออันนี้มันแนวเขตของประเทศไทยห้ามขุดเออเขมรแม่งมึนมันก็อ้างว่านายสั่งให้มาทำเออถ้าถ้าอยากให้เราหยุดก็ไปคุยกับนายเรามันพูดอย่างนี้อ้าวเอ่อท่านจ่าจ่าท่านก็เดินหันหลังออกมาแม่งยิงเลยครับยิงจ่าเนี่ยกระสุนทะลุสีข้างนะครับ เอออันนี้ผมว่าผมว่าท่านเสียคาที่แหละพอลูกน้องเห็นเจ้านายโดนยิงปุ๊บก็เปิดฉากรบเลยเออแต่บังเอิญว่าเราไปกันสิบสี่คนเราไปสิบสี่คนมันอยู่เป็นร้อยอ่ะ เออมันอยู่เป็นร้อยอ่ะก็พากันลากถูลู่ถูกังเอาร่างของพี่จ่าลงมาครับเออเสร็จแล้วรายงานวิทยุครับข้างล่างก็จัดกำลังขึ้นมาก็สู้กันแม่งทั้งวันทั้งคืนน่ะนะพอเราสู้กันที่นี่ภูมะเขือแม่งก็แอบไปตีที่อื่นเออที่อื่นเรายังไม่เตรียมพร้อมอ่าพอพอมันรู้แล้วว่าถ้าเปิดฉากรบทุกแนวแบบแบบปัจจุบันเลยเออเขมรมันเตรียมพร้อมทุกแนวแล้วใช่ไหมพอมันมีเสียงปืนขึ้นจุดหนึ่งปุ๊บที่เหลือแม่งใส่ก่อนเลย อืมเราก็เพียงพล้ำณวันเวลาเช่นนั้นเนี่ยเราก็เสียเสียเสียไปเอ่อเสียตรงพอประมาณหลังจากตั้งสติได้เราก็โต้กลับครับซัดกันนัวครับปีห้าสี่ นะว่ากันว่ายิงกันชิบหายไว้ป่วงทั้งกลางวันกลางคืนนะครับแต่เราเสียทหารเราไปแปดท่านเออเจ็ดท่านทหารเจ็ดพลเรือนหนึ่งเป็นรวมเป็นแปดในปีห้าสี่ อันนี้ตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับตัวเลขฝ่ายเขมรเนี่ยเขมรไม่กล้าเปิดตัวเลข เออแต่ทีนี้เนี่ยแท่นแท่นยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันอ่ะประมาณสามแท่นนะครับโดนโดนลูกปืนซีซ่าอัดเข้าไปเออพังพินาศเลยครับนะพังพินาศเลยเออเละเทะไปหมดเลยอันนั้นคือสันดานเขมรนะครับอ่าสันดานเขมรครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องเข้าใจหรือยังครับ แต่บางอย่างเนี่ยด้วยความที่เราผูกพันกับองค์กรสากลระหว่างประเทศ เราผูกพันมากมาย การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออเราต้องนึกถึงผลกระทบในระยะยาวไง เออรัฐบาลก็ดีกองทัพก็ดีจึงต้องรักษารักษารักษาทรงเออจะทำอะไรแรงก็ไม่ได้จะทำนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ อันนี้ขอให้เข้าใจนะ ขอให้พี่น้องเข้าใจนะ ผมกราบขอร้องแหละอย่าอย่าด่าทหารนะ ทหารพร้อมรบท่านผู้บัญชาการเอ่อท่านผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สองได้พูดเสมอครับ พร้อมรบเมื่อสั่ง รัฐบาลจะสั่งไหมเล่าเออถ้าอยากด่าด่ารัฐบาล เออด่ารัฐบาลครับ มันเป็นดองกัน รัฐบาลเป็นดองกัน ไอ้รุ่นพ่อมันเป็นเพื่อนกัน พ่อของไอ้เขมรน่ะพ่อของไอ้เคยเคยเคยแต่งตั้งพ่อนายกไทยเป็นที่ปรึกษานะเว้ย จนเกิดข้อครหาว่าการที่เราเสียพระวิหารเนี่ย การที่เราเสียพระวิหารอันนี้อันนี้เป็นเป็นข่าวลือนะ ผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะ ข่าวลือนะ ที่เราเสียพระวิหารนี่เอ๊ะเป็นไปได้หรือไม่ว่าที่ปรึกษาของเขมรนี่แหละ เอาเอาความลับไปบอกเขมร ไปวางแนวทางสู้ให้กับเขมรไง เป็นไปได้ไหมเอออันนี้เป็นข่าวลือนะครับ ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับ เออไอ้รุ่นพ่อมันน่ะ จนในที่สุดเราเสีย เออเราเสียพระวิหารไปครับ เออพอมารุ่นลูกเนี่ย เรากำลังจะเสียตาเหมือนธมไหมครับ เราจะเสียตาเหมือนธมไหมครับ พอมาถึงรุ่นลูกอะครับ รุ่นพ่อเสียพระวิหาร เออรุ่นลูกเราจะต้องมาเสียตาเหมือนธมไหมอ่ะเอ้ยกูคิดหนักนะกูเครียดนะมึงอืมนะ <coughs> เออด่าก็ด่ารัฐบาลนะครับ เออรัฐบาลเฮงซวยครับ นี่ถ้าประชาชนไทยหูหนวกตาบอดนะป่านนี้แม่งไปเจรจาเรื่องเกาะกูดแล้ว จริงไหม จริงไหมพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าถ้ารัฐบาลเอ้ยถ้าประชาชนเราเนี่ย นอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นนะป่านนี้มันไปคุยเรื่องเกาะกูดแล้ว จริงไหม จับสัญญาณได้ครับ จับสัญญาณบางประการได้ครับ ไอ้ทหารเขมรนี่แหกปากพูดออกมาเมื่อไหร่ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู อ่ามันไม่พูดถึงเลยสนธิสัญญาสยามอินโดจีนน่ะ ถ้าสนธิสัญญาสยามอินโดจีนเนี่ยมันจะเป็นหลักสันปันน้ำถ้าหลักสันปันน้ำน่ะไทยล้านเปอร์เซ็นต์ เออของไทยล้านเปอร์เซ็นต์ เออแต่ถ้าเอา เอ็ม โอ ยู เมื่อไหร่นี่แม่งก็เรียบร้อยแล้วครับเพราะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันใครเล่าเออใครไปทำ เอ็ม โอ ยู เล่าเออมัน เอ็ม โอ ยู น่ะทำให้เราเสียไปทั้งพระวิหารเนี่ยและและพื้นที่โดยรอบอ่ะ แต่ก่อนไอซีอะไรวะ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรอ่ะแต่ก่อนยังยังพูดกันเต็มปากเต็มคำว่าทับซ้อน จริงป่ะ เอ็ม โอ ยู พูดกันทับทับซ้อนนะ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรอะครับ เออเราบอกว่าทับซ้อนแต่พอเกิดปรากฏการณ์พระวิหารขึ้นแม่งเอาไปหมดทั้งพวงเลย เออนี่แหละครับ นะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเอาผลประโยชน์เอาผลประโยชน์ชาติไปแลกผลประโยชน์ส่วนตัว